พรีวิวนาบิล อานานปะทะฮิโรมิวาจิมะ ไฟต์นี้เป็นบทสรุปของแรงกดดันความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายของทั้งสองฝั่ง นาบิล อานานเดิมทีถูกตั้งให้ขึ้นชิงแชมป์รุ่น แบนแทมเวทมวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แต่แฮกเกอร์ตี้ถอนตัวจากสาเหตุอาการบาดเจ็บครับ ผลคือนาบิลต้องเปลี่ยนแปลงโปรแกรมขึ้นมาสู้กับฮิโรมิวาจิมะในรุ่น kickboxing แทน ซึ่งแตกต่างจากแผนเดิมมาก นาบิล อานาน เป็นนักมวยไทยลูกครึ่งที่มีรูปร่างสูง ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และถูกจับตามองมากว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวัน ผลงานล่าสุดเข้มแข็งชนะหลายไฟต์ในวันมวยไทย ข้อได้เปรียบ ความสูง ช่วงขา ช่วงชกที่ยาว มีพื้นมวยไทยแข็งแกร่งแม้จะเปลี่ยนไป kickboxing ฮิโรมิวาจิมะ อดีตแชมป์ของ k1 ซึ่งเป็นเวที kickboxing ระดับโลกในญี่ปุ่น สไตล์ kickboxing เน้นหมัด เข่า เตะหลากหลายมีสถิติเกาะสูง ได้เซ็นสัญญากับวันเมื่อไม่นานมานี้ถูกมองว่าสู้เพื่อแทรกขึ้นสู่ท็อปของ kickboxing ในวัน จุดที่ควรจับตามอง ความท้าทาย สำหรับนาบิล เปลี่ยนจากมวยไทยเป็น kickboxing ในรุ่นสูงขึ้น ถือเป็นการท้าทายใหญ่ ต้องปรับจังหวะเตะหมัด ให้เหมาะกับ kickboxing มากขึ้น รวมถึงเจอคู่แข่งที่เน้น kickboxing โดยเฉพาะ สำหรับวาจิม่าแม้จะมีประสบการณ์ kickboxing ระดับสูง แต่ต้องเจอคู่หูที่มีพื้นมวยไทยแข็งแกร่งในกรงสไตล์วัน และอาจอยู่ภายใต้แรงกดดันจากข้อได้เปรียบรูปร่างของนาบิล ทั้งคู่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ความพร้อมอาจไม่เท่ากัน นาบิลอาจมีความผิดพลาดจากการปรับ วาจิม่าอาจยังต้องปรับเข้ากับวัน วิเคราะห์สไตล์และฟันธง หากนาบิลใช้ประโยชน์จากช่วงกลางเข่าแต่ได้ดีและทราบจังหวะ kickboxing ของวาจิม่าได้เขามีลุ้นมาก แต่หากวาจิม่าเข้าจังหวะได้เร็วใช้หมัดเข้าออกดี และไม่ให้พื้นที่นาบิลใช้งานช่วงกลางได้เขามีโอกาสพลิกเกมได้เช่นกัน คู่นี้อาจออกได้ทั้งน็อกหรือตัดสินขึ้นกับว่าใครปรับตัวได้ดีกว่า